ต่อไปเป็นการสาธิตการเข้าบันทึกข้อมูลสรุปรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ราย สอง สัปดาห์ของคุณครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านปากช่องครุสามัคคีหนึ่งทุกท่านนะคะ จะสังเกตว่ามีลิงก์อยู่นะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกลิงก์สรุปรายงานเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งที เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว จะปรากฏบัญชี Google ของแต่ละท่านนะคะ ให้เลือกบัญชี Google ของท่านเองนะคะ คลิกตกลง เมื่อคลิกตกลงแล้วนะคะ ก็จะมีปรากฏชีตแรก นั่นก็คือคำชี้แจงนะคะ มีข้อควรระวังนะคะ สีแดงตรงนี้นะคะ อ่านให้ดี แล้วก็ให้คุณครูนะคะ ศึกษาขั้นตอนการลงข้อมูลโดยละเอียดนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ข้อนะคะ เมื่อศึกษาโดยละเอียดแล้วนะคะ คุณครูจะสังเกตว่ามันจะมีชีตสรุป ตัวนี้คุณครูไม่ต้องทำอะไรนะคะ ให้คุณครูทุกท่านเข้าไปที่แถบเมนูด้านล่าง จะมีรายชื่อของแต่ละท่าน อันนี้เป็นของท่านผอ.นะคะ มีแผ่นที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ให้หาชื่อของท่านเองนะคะ อย่างเช่นพี่พัชรีนะคะ ก็เข้ามาทำข้อมูลในรายชื่อของพี่พัชรีนะคะ เอาของหาของคุณหญิงให้เจอนะคะ เลื่อนมา เลื่อนมา อ่า เจอแล้วณพลักษ์นะคะ ทีนี้คุณหญิงก็จะทำข้อมูลของตนเองนะคะ ชื่อครูณพลักษ์ ถ้าคลิกทีเดียวอย่างเงี้ย มันจะไม่มีตัวเลือกอะไรให้ ดับเบิลคลิกนะคะ ขยายสักหน่อย ยังไงเนี่ย อ่า เมื่อคลิกแล้วนะคะ คุณครูจะเห็นว่ามันมีรายชื่อขึ้นมาให้เลือกด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นการทำข้อมูลผ่านโทรศัพท์ มือถือนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็จะง่ายหน่อย หาชื่อตัวเองให้เจอ อ้าว เจอแล้วค่ะ คลิกเลือกชื่อเรา เสร็จแล้ววันที่เริ่มนะคะ วันที่เริ่มจัดการเรียนการสอน ดับเบิลคลิกนะคะ เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บหนึ่ง คลิกนอกก่อน คลิก ถ้าคลิกครั้งเดียวมันก็ไม่ขึ้นอะไร ให้ดับเบิลคลิกนะคะ จะสังเกตว่าถ้าเป็นมือถือมันจะมีช่องนี้ให้เลือก เห็นไหมคะ ถ้าสมมุติว่าวันที่เริ่มจัดการเรียนการสอนของคุณหญิงก็คือวันที่สามสิงหาคมนะคะ กดตกลงไป เสร็จแล้ว นับไปอีกสองอาทิตย์นะคะ สามสิงหาอีกสองอาทิตย์วันไหน เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเราเริ่มวันนี้นะ ดูปฏิทินนิดนึงนะคะ สามสิงหา อาทิตย์หน้าก็คือสิบสิงหาถูกไหมคะ เดี๋ยวเราก็ไปที่ตัวนี้เลย สิบสิงหาคม แล้วก็ดับเบิลคลิก ติ๊ก ดับเบิลคลิกสองที แล้วคลิกตรงปฏิทินนี่ อ่า ก็จะเป็นวันที่สิบสิงหานะคะ แล้วก็กดตกลง ติ้ง อย่างนี้ เสร็จแล้วเลือกเลือกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของคุณหญิงเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ คลิกเลย วิชาที่สอนก็คือวิชาวิทยาศาสตร์เราก็ใส่ไปวิทยาศาสตร์นี่ เสร็จแล้วนะคะ ระดับชั้นที่สอนมันจะมีเมนูให้เลือก เรามาเลือกเลยว่าเอาระดับชั้นไหนที่เราสอนนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้คุณครูใช้คุณหญิงสอนชั้นป หก นะคะ ป หก ก่อน ก็ใส่ป หก ไป เรียนโดยใช้เอกสาร ป หก นะคะ ใช้เอกสารทั้งสิ้น สามสิบเก้า สามสิบเก้า คนนะคะ เราใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปการเรียนผ่านเว็บไซต์ของทางโรงเรียนนะคะ มีเด็กที่เรียนผ่านเว็บไซต์โรงเรียนก็คือ on demand เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ ยี่สิบ อ่า คุณครูตีไป ยี่สิบ คุณหญิงตีไป ยี่สิบ คน เรียนออนไลน์นะคะ โดยประมาณก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ คนนะคะ on air นี้ไม่มีนะคะ ใส่ศูนย์ไปเลย on on air คุณครูหนิงไม่ได้ให้เด็กๆเรียนผ่าน ดี แอล ที วี นะคะ ก็เลยใส่ศูนย์ไป ผลการจัดการเรียนการสอนนะคะ พบว่า นักเรียน นักเรียนให้ความร่วมมือ เขาใช้คำว่าอะไร นักเรียน เรียน ผ่าน ช่องทาง รับส่ง เอกสาร ครบ ทุกคน และ พบว่า มีความ รู้ ความเข้าใจ ผ่าน การ ทำ แบบฝึกหัด ใบงาน ครบทุก คน ได้ในระดับ ดี ในระดับ ดีในระดับดี ทุกคน น่าโอเคค่ะ เราก็กาถูกพอเขียนเสร็จปุ๊บเราก็กาถูก นะคะ มันก็จะ บันทึกอยู่ใน นี้นะคะทีนี้ มันอาจจะล้นมาแต่ไม่ต้องสนใจนะคะตรงปัญหาด้านการเรียน โดยใช้เอกสารเนี่ยเราก็มาคลิกช่องนี้เลย ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้มันว่างเปล่า นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าถ้าคลิกช่องเหลืองมันจะขึ้นข้อความที่เราพิมพ์พอมาคลิกช่องสีชมพูถึงแม้ว่าจะมีตัวหนังสือทับอยู่แต่จะสังเกตว่าตรงเนี้ย มันว่างเราสามารถพิมพ์ปัญหาการเรียน ผ่านเอกสารได้เลยนะคะ คุณครูหนิงก็พบปัญหาว่า ปัญหาที่พบก็คือในช่วงที่ มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักมากในอำเภอปากช่อง ทำให้ ยังไม่ สามารถที่จะให้นักเรียนมารับส่งเอกสารได้ ตาม กำหนดเวลา ที่ ที่ทางโรงเรียนกำหนดไว้นะคะ พอพิมพ์เสร็จนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จ อันนี้ครูหนิงพิมพ์ด้วยการพูดนะคะ จะง่ายหน่อย ก็กาถูกเอา เสร็จแล้ว ปัญหาที่พบเรียบร้อย แนวทางแก้ไขนะคะ เราก็พิมพ์ไป สมมุติ แนวทางแก้ไขก็คือ ให้นักเรียนอ่านหนังสือ และทำแบบฝึก จากหนังสือเรียนลงสมุดที่คุณครูแจกไปแล้วก่อนหน้านี้ ไปจนกว่าคุณครูจะนัดหมายให้มารับส่งงานได้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนและผู้ปกครองเป็นหลัก เสร็จแล้ว ต่อไปปัญหาด้านการเรียนเว็บไซต์ของโรงเรียน มีนักเรียนบางส่วนที่ไม่มีอุปกรณ์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่จะใช้ในการเรียนผ่านเว็บไซต์ของทางโรงเรียนได้ แนวทางแก้ไข ขอสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้นักเรียน ปัญหาด้านการเรียนออนไลน์ นักเรียนมีปัญหาในเรื่องของการเข้าเรียนออนไลน์ โดยมีค่าใช้จ่ายสูง เกี่ยวกับค่าบริการอินเทอร์เน็ต ผู้ปกครองประสบปัญหาทางด้านการเงิน และอื่นๆแนวทางแก้ไขการเรียนออนไลน์ คลิกก่อนนะคะ คลิกในช่องที่เรายังไม่เติมเนี่ยแหละ แล้วก็กรอกข้อมูลไป แนวทางแก้ไข ขอสนับสนุน ค่าบริการอินเทอร์เน็ตให้นักเรียนทุกคน ปัญหาด้านการเรียน ดี แอล ที ถ้าไม่มีนะคะก็ แดดไป เราไม่มีแนวทางแก้ไขของคุณหญิงไม่มีก็ แดดไปนะคะ ภาพกิจกรรม เราสามารถโหลดภาพกิจกรรมมาได้นะคะ ลองดูนะคะ ในโทรศัพท์ โหลดได้ไหมเนาะลองดูนะคะ อืม กดที่ clipboard ลองดูนะคะ clipboard เย้ อ้าว มีคนสวยอยู่ในนี้ อืม เราก็ต้องโหลดภาพมาก่อน นะคะ มันจะมีภาพกิจกรรม ของเราอยู่หรอกมั้งก็ เลือกภาพ คลิกเลือกภาพ ได้ไหมเนี่ย ลองดูก่อนนะคะ มันให้เลือกไหม อืม ถ้าในโทรศัพท์ทำไม่ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าทำในคอมพิวเตอร์ก็ทำได้อะทำในโทรศัพท์คร่าวๆก็ ก็แค่นี้ก่อนเนาะ โอเค มันทำไม่ได้ถ้าในโทรศัพท์ก็ใส่ภาพไม่ได้แล้วค่อยไปทำ ในคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อเติมภาพ เราสามารถส่งภาพกิจกรรมของแต่ระดับชั้นได้นะคะ เรามี การจัดการเรียนการสอนอย่างปหนึ่งเราก็ใส่ช่องแรกเป็นภาพของปหนึ่งที่เราสอนนะคะปสองปสามปสี่ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้ว อ่า นี่ ก็คือ ในสองสัปดาห์แรก นะคะ ที่เราบันทึกก็ตามนี้ เราสามารถบันทึกย้อนหลัง นะคะได้นะคะ โดยเราก็มา ทำต่ออะชื่อเราเอาชื่อเดิมนี่แหละไม่ต้องเปลี่ยน เราก็จะมาเปลี่ยนในส่วนของวันที่ นะคะ ว่าเราเริ่มเมื่อไหร่ อย่างเงี้ยขอไปเรื่อยๆ ทุกสองสัปดาห์นะคะ คุณครูคงจะเข้าใจตามนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านเลยนะคะ หาชื่อตัวเองให้เจอนะคะ ว่าตรงไหนอ้ออย่าลืมอันสุดท้ายนี้ห้ามลบเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะ เป็นตัวรันไปยังชีตของคุณครูทุกท่านนะคะ มันจะมีผลกระทบ ถ้ามาลบชีตนี้จบเลยนะคะ ทุกคนก็จะไม่มี โหมดอะไรปรากฏให้เลือกได้เลยนะคะ อย่างท่านผอ.อย่างนี้ อันนี้คุณครูลองทำให้ท่านผอ.กรอกนะคะ ก็ พอท่านผอ.ทดสอบแล้วก็เดี๋ยวคุณครูก็จะลบชื่อท่านผอ.ออก เพราะว่ามันจะมีผลเวลาเราเอาไป คำนวณ สรุป ของของทั้งโรงเรียนนะคะ เพราะท่านผอ.ไม่ได้เป็นครูผู้สอนเนาะ ต้องลบท่านออก อันนี้น่าจะมีคนมาลองเอาชีตใส่ แต่ชีตนี้สามารถลบได้นะคะ คุณครูหนิงจะลบออกไป เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรสำคัญ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณครูเรานะคะ ก็จะเหลือรายชื่อเท่านี้ นะคะ แบบนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ